สวัสดีครับวันนี้พามา ดู ซื้อเสื้อสงกรานต์นะครับ ที่บิ๊กซี อ่อนนุชครับผม ตรงนี้มีร้านเค้กมีสีนะครับ วันนี้ พามาดูห้างบิ๊กซีอ่อนนุชกันนะครับ เราพาไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือเสื้อสงกรานต์นะครับ สวยขนาดนี้แล้วผม เสื้อตัวนี้สวยมากนะครับราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ
สูงสุดเอวเท่าไหร่อ่ะ
เสื้อตัวนี้สวยมากครับ
เอวสูงสุดเท่าไหร่42ก็อยากดูนะ42ไม่มี
เสื้อตัวนี้สวยมากนะครับ
เออดูแล้วไม่มีเหมือนกัน ไม่มีไม่มี
อันนี้สีฟ้าสีเขียวนะครับ
ก็ อ๋อดูขาย
โอ้โห สวยมากเลยนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับเสื้อสีเขียวครับผม
ครับ
ไง
ไว้ใส่ไปในน้ำสงกรานต์นะครับ
นะ แล้วซื้อให้ลูกครับ
สวยมากเลยครับ
ไปได้ไหมเนี่ยดูดิ
ใส่ได้ครับ
มันจะคับไหมเนี่ยไม่จะคับไหมเนี่ย ลองได้ไหม
เสื้อตัวนี้ราคา150 บาทนะครับ
พอกันลองใส่
อันนี้คือเสื้อสงกรานต์นะครับผม โอ้ยครับ โอเคโอเค
พ่อใส่ได้
เสื้อสีเขียวก็จะชอบเลยนะครับ